สวัสดีค่ะ เบลและ Entertainment Now มาแล้วค่ะ วันศุกร์แบบนี้นะคะ อยู่ด้วยกันกับ FANVERSE ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่ในงาน NCT DREAM Tour The Dream Show 2 in Bangkok ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการจัด Concert ครั้งใหญ่ของหนุ่มๆ NCT DREAM เนี่ยครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยจัดด้วยกันถึง 3 รอบการแสดง วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 3 แล้ว แต่ชาว NCTzen เนี่ยยังหนาแน่นอยู่เลย มองไปรอบๆนะคะ ต้องบอกว่าชาว NCTzen เนี่ยแต่งตัวกันแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเขากันหน่อยดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าข้างหลังนี้นะคะก็คือตู้ photo booth ค่ะ ที่ชาว NCTzen นะคะ ต่อแถวกันยาวมากตลอดทั้งวัน ตอนแรกเนี่ยเบลก็กะว่าจะไปต่อแถวถ่ายมาให้ดูบ้างนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยคนยังไม่ลดลงเลยค่ะ ต้องบอกว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ B1 B2 เป็นเมนใครกันบ้างคะ
เมน้องอินจุนค่ะ
เมนพี่เจโน่ค่ะ
แล้วว่าการแต่งตัววันนี้ได้แรงบันดาลใจจากอะไรบ้างคะ
ก็คือพวกหนูบนกันว่าถ้ากดบัตรได้ข้างกันอ่ะ จะใส่เป็นชุดกล้วยมา ก็สรุปกดได้ข้างกันก็เลยต้องใส่มา
ใช่ค่ะนั่งข้างกันค่ะ
แล้ววินาทีที่รู้ว่ากดบัตรได้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ช็อกเพราะว่าแบบหนูไม่ได้เตรียมตัวว่าหนูจะได้กดได้เพราะว่าตอนนั้นหนูคือแบบปล่อยจอยแล้ว เพราะว่าแบบมันกดยากจริงรอบนี้ ถึงจะเป็นรอบ member ก็ตาม
สวัสดีค่ะ เป็นเมนใครบ้างคะ
เมนพี่แจมินกับน้องจีซองค่ะ
ทำไมถึงชอบแจมินกับจีซองอะคะ
เพราะว่าพี่แจมินเขาน่ารักแล้วก็เท่แล้วก็ชอบทุกอย่างเลย แล้วก็จีซองเขาแบบว่าเด็กเล็กแต่ว่าเป็นแฟนเด็กนะคะ เรียกน้องแต่เป็นแฟนเด็กค่ะ
แล้วอันนี้เป็นทีมอะไร เป็นทีมแฟนหรือเป็นทีมมัมหมี
ทีมแฟนค่ะ
ทีมแฟนใช่ไหม ตอนกดบัตรได้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ กดไม่ได้ค่ะ
กดไม่ได้แต่มาทำไมถึงมาคะ
มา เพราะว่ามาเอาบรรยากาศค่ะ
แต่ว่าแต่งตัวแบบจัดเต็มมากเลยนะ ไม่เหมือนแบบกดบัตรไม่ได้เลยอะ
นิดนึงค่ะนิดนึง
สวัสดีค่ะ เป็นเมนใครกันบ้างคะ
เมนแฮชานค่ะ
เมนน้องจีซองค่ะ
ทำไมถึงชอบเขาอะคะ
เขามีเสน่ห์แพรวๆสุดๆเลยค่ะ
น้องเต้นเก่งค่ะ แล้วก็น่ารักเป็นแบบเด็ก
สำหรับเราเนี่ยความรู้สึกที่มีต่อ NCT DREAM เป็นยังไงบ้างคะ
รักเขามากอยากเติบโตไปกับเขาจนแก่เลยค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้พูดอะไรเล็กๆน้อยๆกับ NCT DREAM อยากจะบอกว่าอะไรคะ
บอกว่าจะอยู่ข้างๆเขาเป็นกำลังใจให้ตลอดไป แล้วก็รักษาสุขภาพ เต็มที่กับงานแล้วก็เราจะรอไปเจอเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณน้องที่มาเป็นน้อง NCT DREAM ค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นเมนใครคะเนี่ย
เป็นน้องอินจุนค่ะ
อ๋อทำไมถึงชอบเขาอะคะ
น้องอินจุนเป็นคนน่ารักค่ะ สดใส ตาเป็นประกายเลยค่ะ
โอ้แล้วเห็นถือโบอะไรด้วยอันนี้คืออะไรอะคะ
นี่พอดีว่าน้องเกิดเดือนนี้ค่ะ เดือนมีนาก็เลยอยากทำสิ่งเล็กๆน้อยๆก็คือแจกสีเหลืองก็คือสีตัวแทนของน้องค่ะ ก็เลยแจกสีเหลืองให้เพื่อนๆที่มา Concert ได้รับไปค่ะ
ตอนนี้นะคะใกล้เวลาที่งานจะเริ่มแล้วค่ะ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเบลขอตัวไปต่อแถวก่อนนะคะ บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเก็บภาพมาให้ชมกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับงาน NCT Dream Tour The Dream Show 2 in Bangkok ค่ะ ต้องบอกว่าชาว NCT เส้นนะคะ เต็มอิ่มกันแน่นอน บรรยากาศข้างในเนี่ยต้องบอกว่าสนุกมาก แล้วก็น้องดรีมเนี่ยน่ารักมากค่ะสำหรับคราวหน้านะคะ ใครไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะคะ วันนี้เบลและ Entertainment Now ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ